ความเดิมตอนที่แล้ว
ในตอนนั้นเองมีเหตุจลาจลเกิดขึ้น เครื่องบินตกลงมาในประเทศไทย ทุกคนตายหมด เหลือผมรอดชีวิตเพียงคนเดียว และผมก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ทุกคนที่ตายได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา และผมก็ได้เจอคนรอดชีวิต แต่ก็มีคนเถื่อนมาล่าชีวิตผมเช่นกัน โอ้โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมมันแคบอย่างนี้ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ เอาล่ะ เราจะต้องหาทางขึ้นขึ้นไป อึด อ่า โอ้ my god ใครพาฉันมาทิ้งที่หลุมศพเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน zombie นี่นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราต้องจัดการหน่อยซะแล้ว อันโชนี่ เป็นไงฟันหัวโหลด โอ้ย อืม วางเวง น่ากลัวขนลุกสยดสยอง สยิวกิ้ว โอ้ย หนาวจนถึงขนตูด เอาล่ะ เราจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่ครับผมเฮ้ยไม่แน่ใช้ระเบิดล้อเล่นของแรงเฮ้ย โอ้โห เราเจอโจรครับ ไม่แน่พาเรามาทิ้งที่หลุมศพเหรอ ฉันยังไม่ตายเฟย ไม่แน่ ดีดไข่แตกเป็นไง โอเค เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ครับ เฮ้ย หลุมอะไรอะ โอ้ นี่ที่ท่อระบายน้ำนี่นะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรานี่หาทางออกจากที่นี่ดีกว่า ไม่กอดเราเจอเราเจอเราเจอ เจอ zombie เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วต้องฆ่า zombie ในท่อระบายน้ำจูเข้าไป ไม่รู้ว่า zombie หรือคนครับ แต่ใส่เดียวได้หมดโชคนี่เจอหมาหมู่ผมวิ่งนะครับนั่นนั่นอีกตัว โอ้โหเพิ่งกินซกเล็กเลย เลือดเต็มปากนี่ ฟันได้ไส้แตกนะ มามาโชว์นี่ โอ้ย zombie ที่นี่นะครับ มีอาวุธครบมือเลยครับ น่ากลัวสุดๆเลย เราก็จะต้องระวังนิดนึงนะครับ เฮ้อเหมือนเราเจอคน คน คนหรือ zombie เราไม่รู้ แต่ที่รู้ เราต้องฟันหัวแบะนี่เรียบร้อย โอเค เราก็ไปหาทางออกกันครับ อือหือ ทำไมที่นี่มันเหม็นมากๆเลย โอ้ย เราเหยียบทั้งขี้ทั้งฉี่ โอ้ย รวมกันเป็นเขียวอีเลย นี่เล่นระเบิดละโชว์โอ้โห ถ้าเราโดนไปเต็มๆนี่เราตายอยู่ในท่อขี้แน่นอน เอาล่ะอะโช อือนี่เป็นไง โอ้โห มันเยอะเหลือเกินที่นี่เออเอาล่ะโอ้โช นี่จ้า ชู อะ อึ อึนี่เป็นไงเรียบร้อย โอ้นั่นนั่นนั่นเจออีกตัวหนึ่งโอ้มันปาระเบิด โอ้โห ระเบิดนี่ แรงมากๆเลยนะเนี่ย เกิดมาเป็นผีโจรจะต้องนี่ เล่นแต่ปืนฉีดน้ำสิเฟ้ย ของแรงแบบนี้อย่าเล่น เป็นตัวอย่างให้เด็กมันไม่ดีนะเฟ้ย มีหม้อไฟตรงนี้ด้วยครับ สงสัยจะทำ บุฟเฟ่ หม้อไฟกินกันนะครับเนี่ยโอ้ยล่องรอยเหมือนมีคนเคยอยู่มาก่อน และอาจจะ zombie มาบุกและทุกคนในนี้ก็ตายหมดกลายเป็น zombie โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้ละกัน เออไม่มีอะไรเราใช่ปะแวบ เกือบแล้วเกือบขึ้นมาและถูกผีกินไม่แน่ ทำอะไรเอออะโชโอ้โหมันสู้มันสู้มันสู้อะโช โอ้ใจเย็นใจเย็นอะโช อ่า เรียบร้อยจากนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูตรงนั้นดิเฮ้ยเหมือนมีไฟลุกอ่ะอาจจะมีคนอยู่ก็เป็นได้นะครับท่านผู้ชม เอาละฮัลโหล มีคนอยู่แถวนี้ไหมครับ โอ้ย นั่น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  ใช่คนหรือเปล่า ใช่คนหรือเปล่าวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ไม่ใช่นี่แน่ฟันไส้แตกเป็นไง โอ้โหที่นี่ไฟลุกเต็มไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้นน่ะโอ้ my god นั่น โอ้โหโหไอ้ที่ใช้โอ้โหใช้จอบฟันหัวฉันเหรอนี่โจ โชนี่โอ้โหมีคนนะครับ เผาผีเอาเฮ้ยรถมาเอาซวยละทีนี้เอาไงดีเอาหนีละครับโกยเถอะโยมเจอคนเถื่อนไล่ตามอีกแล้วเราไงดีหลบที่ซอกซอกมุมตึกอ่าตามมาไหมตามมาไหมดูหน่อยท่านผู้ชมโอ้โอ้สงสัยเราจะรอดโอ้ my god มันตามมาเฮ้ยมันยิงมันยิงอะโอ้ยทำไงดีเอาละเราเราไปอยู่ในตึกดีกว่าไหมเฮ้ยวิ่งเลยกว่าหารถสักคันหนึ่งโอ้ยแถวนี้มีรถไหมแถวนี้มีรถหรือเปล่าโอ้ my god โอ้ยที่นี่ที่ไหนอะอะชู ฟันไส้แตกเลยโอ้โหที่นี่ศพบานเลยครับท่านผู้ชมอ่าเก็บกล่องเพิ่มเลือดว้า เจอ zombie ยักษ์ไม่แน่ โอ้ยเจอทั้งรถคนเถื่อนมาไล่ฆ่าและเจอ zombie ยักษ์ใส่หน้ากากอีกครับเอาไงดีล่ะหาที่หลบนั่นนั่นนั่นรถเราเจอรถหนึ่งคันแล้วครับอ่าเอาละเดี๋ยวเราขึ้นรถนี่ขับไปเอาเฮ้ย รถรถต้องซื้อเหรอเนี่ยถูกฟันเอาไงดีรถต้องซื้อครับท่านผู้ชมตอนนี้โจรเพิ่งเก็บเงินได้แค่ห้าร้อยกว่าบาทเองโอ้ยไปทางไหนต่อไปทางไหนต่ออืดเอาละเราต้องหาที่ซ่อนครับว้ายมาเต็มเลยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงมีตึกมีตึกครับเราจะไปซ่อนในตึกก่อนอืดชวบ โอ้โหเราโผล่มาที่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โหร้าน โชห่วยครับเซเว่นอีเลเว่นครับผมโอ้มี zombie มาช้อปปิ้งบานเลยครับช้อปปิ้งร้อนนี่แกเป็นผีแล้วอย่ามาช้อปปิ้ง เซเว่นนี่ ไม่มีของขายเลยครับผมเอาล่ะเอาไงต่อดีอะเราได้แผนที่มาด้วยครับที่ซ่อนอยู่ในร้านเซเว่นโชห่วยนี่นะครับแล้วเราจะต้องไปทางไหนต่อดีอะเราต้องออกไปใช่ป่ะโอ้ยถ้าเกิดเราออกไปเราจะเจอคนเถื่อนไล่ล่าเราหรือเปล่าชวบว้า ถูกผีฟันหัว โอ้ย วิ่งเลยครับ วิ่ง จะไปทางไหนดี หาที่หลบ โอ้ย ผีเต็มไปหมดเลยครับ วิ่ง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 เฮ้ย อะไรอะตรงนั้นน่ะโอ้ แล้วเจอกล่องพยาบาล โอ้ย เก็บเลย โอ้โหเกือบแล้ว เกือบผีฟัน หัวเลือดหดหมดตัว ว้าย มันฟันฉันอีกแล้ว เฮ้ยสู้กันสักตั้งหนึ่งดิวะเออโชอะโชโซโซมา มา มา เฮ้ย เราเลือดลด ขอพักยกของพี่ ขอ ขอ ขอหนีก่อนละกัน เราต้องหาที่หลบแล้วครับท่านผู้ชม เอ๊รู้สึกว่าเราจะเจอ สถานที่ที่หนึ่งครับ โอ้ เป็นบ้านคนรวยครับผมอ่าเราเข้าไปหน่อยดีกว่า มองซ้ายมองขวาไอ้เจ้าผีนั่นตามมาเปล่าโอ้โหมาเป็นคันรถเลย ชแวบโอ้เข้ามาในบ้านวังเวงมากเลยครับ จะมีผีไหมเนี่ยฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับมีใครซ่อนตัวอยู่ในนี้หรือเปล่าส่งเสียงหน่อยโอ้ยเอาละเราก็ ไปเดินสำรวจหน่อยดีกว่าแต่เหมือนได้ยินเสียงอะเหมือนมีคนอยู่เลยอะเออเสียงแห่แห่แห่แบบนี้มันจะเป็น zombie หรือเปล่าเนี่ยเอาละเราก็ต้องสำรวจดูหน่อยแล้วว่าในบ้านหลังนี้มีอะไรหรือเปล่า อืดเวบอืดไม่มีใครอยู่วิ เฮ้ยมีคนน่ะใช่คนหรือเปล่าอยู่ในอาบน้ำอ่ะโอ้ my god เฮ้ยพอเราไปแตะปุ๊บ เฮ้ย ร่างกายเป็นไฟกลายเป็นวิญญาณเลยครับ ว้ายเจอแกนนี่โอ้ยมีผี zombie แกนนี่ด้วยครับในบ้านหลังนี้โอ้ในบ้านหลังนี้เป็นบ้านของแกนนี่ครับท่านผู้ชมโอ้ยว้ายเจออีกตัวหนึ่งละไม่ฟันที่ไส้หลุดเลยเป็นไงโอ้ยเอาล่ะเราเดินสำรวจ ต่อหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเราจะเจอของเลยนี่ไงที่เรา ต้องการอยู่พอดีคือแผนที่ครับผมเอาล่ะเราจะต้องเก็บแผนที่ให้ครบยี่สิบนะครับ อ่าตอนนี้ได้หกแล้ว แล้วในห้องหลังนี้เฮ้ยเหมือนมีคนถูกมัดอะ โอ้ my god พอเราแตะปุ๊บนั่นร่างกายเป็นไฟอีกแล้วโอ้โหกลายเป็นวิญญาณเลยโอ้ เข้าใจแล้วปลดปล่อยวิญญาณออกสู่ร่างคนตายครับผมให้สู่อิสระภาพโอ้ มีให้เราสำรวจอีกป่ะ เออห้องนี้มีอะไรไหมฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับมีแต่คนตายเท่านั้นเหรอ เออไม่มีใครอยู่เลยห้องนี้ อะไรอีกห้องนึงล่ะ เดี๋ยวลองสำรวจไปเรื่อยๆเลยละกัน ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มี จริงๆเรานี่ ซ่อนอยู่ในที่นี่ก็ได้นะเนี่ย โอ้ยไอ้พวกคนป่านั่นน่ะ มันอาจจะเข้ามา หาเราไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเราเจอเหรียญครับอ่านั่งเก็บเหรียญครับ ที่นี่มีแต่เหรียญตกครับเราต้องเก็บด้วยนะครับ เอาไว้ซื้อรถอะไรประมาณนี้โอเค โอ้ยส่องได้ปะส่องได้ปะส่องดูไม่ได้โอ้ยเจ้าพวกนั้นไปหรือยังนะเอาไงดีล่ะท่านผู้ชม ชวบออกมาละอืดโอ้โหแล้วเราจะไปที่ไหนต่อกันดีล่ะโอ้ยเอาล่ะเราจะต้อง ไขปริศนาไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวติดตามกันใน part หน้าละกันว่าผมนี่จะเจอกับอะไรอีก
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ